สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูไอเดียเทคนิคดีๆในการทำเสื้อผ้ากันนะคะ ความที่ดิฉันทำทั้งเสื้อผ้าผู้หญิงแล้วก็ของผู้ชาย ก็เลยได้ไอเดียของงานผ้าของผู้ชายมาทำกับผู้หญิงด้วยนะคะ อาจจะเป็นพับชายกระโปรง พับชายชุดเดรส หรือว่าพับชายเสื้อเชิ้ต หรือแม้กระทั่งการทำแขนเสื้อนะคะ จะเป็นการที่หัวแขนจะไม่ รูดนะคะ แต่จะใช้วิธี ใช้เตารีดนะคะ รีดให้ย่น เนี่ยค่ะ ก็จะจับช่วงที่ว่าเราจะเย็บรูดนะคะ แล้วก็ย่นผ้ามาเรื่อยๆจนถึงจุดที่เราต้องการนะคะ ลักษณะที่ได้ของหัวแขนเสื้อก็เหมือนเรา เย็บรูดย่นนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะใช้ประมาณนี้นะคะ เป็นวิธีการที่ง่ายแล้วก็สะดวกด้วยค่ะ พอมาในปลายของกระโปรงหรือว่าชายเสื้อ ส่วนมากผ้าที่เย็บแล้วย้วยอาจจะเป็นลินินหรือผ้าชนิดต่างๆนะคะ เวลาเราพับชายมันจะมี ย้วยออกมายื่นออกมามันจะไม่พอดีค่ะ ก็จะใช้วิธีการ รีดย่นเหมือนกันค่ะ สมมติว่าเป็นกระโปรงหรือว่าชายเสื้อนะคะ ให้พับขึ้นมาสักหนึ่งเซนติเมตร แล้วก็รีดให้ให้รอบเลยค่ะ แล้วก็ให้ใช้มือมือซ้ายอะค่ะ ย่นผ้ามานะคะ แล้วก็ มือด้านขวาก็ถอย เตารีด แล้วก็ย่นมาเรื่อยๆ รีดย่นมาเรื่อยๆ จนกระทั่งสุดนะคะ ผ้าที่ได้ก็จะเป็นย่นๆนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็พับ แล้วก็ใช้เข็มหมุดติดไว้ มันก็จะได้พอดีกับ ชายเสื้อหรือว่าชายกระโปรงนะคะ พอเป็นเสื้อเชิ้ตอีกค่ะ วิธีพับชายเสื้อเชิ้ตก็ใช้ในลักษณะเดียวกันค่ะ โดยที่ ให้พับเล็กๆก่อนหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็รีด ให้รอบ แล้วก็ใช้มือซ้ายนะคะ ย่นผ้า แล้วมือ มือขวาที่จับเตารีดก็ถอยเตารีดนะคะ ทำจนสุด ชายเสื้อค่ะ ผ้าที่ได้ ก็จะออกมาย่นๆค่ะ นิดๆ เวลาเย็บเราก็พับนะคะ พับแล้วก็เย็บ เย็บไปเรื่อยๆ งานจะออกมาสวยนะคะ เวลาเย็บแล้วจะไม่มี ยืดย้วยออกมาให้เห็นนะคะ แล้วเราก็มารีดทับอีกทีหนึ่ง คลิปนี้ก็มีไอเดียมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆมาฝากนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชอบใจกดไลค์กดแชร์ สวัสดีค่ะ